คือหนึ่ง เรานี่อ้างอิงนะครับน้ำมันเนี่ยเราอ้างอิงกับกับสิงคโปร์ ไม่รู้ไปอ้างอิงได้ยังไงอ้างอิงตลาดสิงคโปร์ เออ เราเนี่ยถามว่ามีบ่อน้ำมันไหมมีบ่อน้ำมันเราก็มี เออมีเลยล่ะ เออแล้วก๊าซธรรมชาติก็มี ก็ขุดเอา เออ แล้วแถมยังส่งออกน้ำมันด้วยนะเนี่ยเป็นน่าเจ็บใจที่มากที่สุดเนี่ย ส่งออกน้ำมันด้วย แล้วส่งไปขายนั่นน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย ส่งไปขายพม่าเนี่ย ถูกกว่าเราอีก บางจุดบางที่แต่ก่อนเนี่ยถูกกว่าเราอีก เออส่งไปขาย แล้วไปเปรียบเทียบกับมาเลเป็นไงไม่ต้องถามเลยมาเลเป็นประเทศเล็กนิดเดียว เออเขาไม่ขึ้นตรงกับใคร เออน้ำมันก็ถูก ถ้าเราสามสิบกว่าบาทใช่ไหม น้ำมันเขาประมาณ สิบกว่าบาทอะ <laughs> ต่างกันเยอะมาก เออต่างกันครึ่งครึ่งอ่ะ เห็นไหมล่ะเขาทำไมทำได้อะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็ทำมาแบบนี้ก็ไม่เห็นมันเจ๊งเนี่ย เออ เห็นไหมถามว่าบ่อน้ำมันเรามีไหมมี ก็ขุดขึ้นมาใช้ ไอ้สั่งเข้าก็มีแต่ว่าขุดขึ้นมาก็มี อ่าสูบขึ้นมาใช้สูบขึ้นมาขายด้วย เห็นไหม ส่งน้ำมันสำเร็จรูปไปขาย แต่คนที่ซื้อเอาไปขายเนี่ยประเทศเขาเนี่ยถูกกว่าเราอีก เออใช้ใช้น้ำมันถูกกว่าเรา แต่ซื้อเราไปใช้แต่เราเนี่ยกลับกลายเป็นใช้น้ำมันแพงไปซะเอองงไหม ทุกวันนี้อยากจะให้รถอ่าไฟฟ้ามาวิ่งกันให้เยอะไปหมดเลยล่ะนะเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าไปเลยไม่ต้องสนใจแม่งแล้วน้ำมันเนี่ยเอาจริง เออใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตกตอนเช้ามันน้ำมันเต็มถังตลอด ใช่ไหมกลางคืนแล้วก็เติมแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้เลย ปัจจุบันเนี่ยชาร์จ สิบกว่านาทีเองเต็มแล้ว อ่า เห็นไหม ชาร์จสิบกว่านาทีเนี่ยอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ เต็มแล้ว ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็คุณประสิทธิ์ก็ดูเอาแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะครับบอกได้เลย ใช่ อ่าวไทยอ่ะแถวนี้แหละแถวเกาะกูดแถวอะไรที่มันมีปัญหามีประเด็นอ่ะมันมีแต่ก๊าซธรรมชาติมีแต่น้ำมงน้ำมันอยู่ในตรงแถวอ่าวตรงนั้นน่ะแถวทะเลตรงนั้นน่ะ ซึ่งมันพยายามจะยึดครองกันก็เพราะอะไรอ่ะ มันเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาตินะครับมันเป็นอ่าสินทรัพย์ในดินที่มัน อยากจะเอามาใช้ทุกคนก็อยากได้อ่ะ ผลประโยชน์ไง ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ล้วนๆ เอฟ ซี บอกได้เลย อ่า มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ดูกันต่อไปแหละ เอฟ ซี นะดูกันต่อไป นี่แหละชีวิตนะครับ ไม่ต้องพูดถึง อ่าไม่อยากจะพูดถึงเลยล่ะว่ากันอย่างนั้นนะครับ ทำยังไงก็ ให้มันผ่านตรงนี้ไปได้นะ เราไม่เคยได้ใช้หรอกสมัยก่อนนะ เอฟ ซี นะ อ่าลิตรละเจ็ดบาทกว่า <laughs> เติมสี่ร้อยกว่าบาทเต็มถังแล้วนะโอ้โหนะครับโอ้ใช้จ่ายน้ำมันนี่อู้มันถูกมาก เออเติมวิ่งไปเหมือนก็เติมน้ำมันเครื่องเลยมันไม่ค่อยกินเออมันน้ำมันมันถูกด้วย เออแต่ก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวนี้แม่งขึ้นแล้วไม่ลงเลย เออ แล้ว แล้วพอน้ำมันแพงนะมันขึ้นค่ารถเนี่ยค่ารถโดยสารขึ้นอุตลุดเลย เออข้าวของขึ้นอุตลุดเลยเขาบอกน้ำมันแพง พอน้ำมันลดเป็นไง มันก็ไม่ได้ลดตามนะ เอฟ ซี ไม่ลดตามก็ขึ้นค้างเด่งอยู่งั้นแหละ เมื่อไม่ลด ขึ้นแล้วขึ้นเลย มันไม่เกี่ยวกันหรอกไม่เป็นไปตามเป้าหมายอะไร เอ่อรถ พูดง่ายๆว่า รถไฟฟ้าคุณไปเสียคุณไปเก็บอะไรอ่ะเก็บภาษียังไง ภาษีเป็นปีเหรอ จะไปอ้างตรงนั้นไม่ได้หรอกคุณไปเก็บอะไรเขา เขาไปชาร์จเขาก็เสียเขาไปชาร์จไอ้ตามสถานีอ่ะสถานีชาร์จเขาก็เสียเงินอยู่แล้วแต่มันถูกกว่าน้ำมัน เออเขาจะไปเสียอะไรอ่ะก็เสียภาษีรายปีแค่นั้นเอง รายปีลดน้ำมันก็เสียเสียเหมือนกัน อ่าภาษีอ่ะ แล้วเขาจะไปเก็บตรงไหนอ่ะ ถามหน่อยเขาจะเก็บยังไง เอ่อ วันธรรมดาเขาก็ชาร์จอยู่บ้านเขา เออรถไฟฟ้าเขาก็เสียบชาร์จอยู่บ้านเขา มันก็ง่ายง่ายเอง อ่าเห็นไหม ไม่ได้จ่ายอะไรเลยเอาพูดง่ายรถไฟฟ้าเนี่ย เอ่อสิ้นเปลืองอยู่คือที่ปัดน้ำฝน ยาง นะ หรืออาจจะเปลี่ยนผ้าเบรกบ้างแต่ก็น้อยไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอก มันมีแต่ไอ้ที่ปัดน้ำฝน นะยางยางก็สี่ห้าปีเปลี่ยนครั้งห้าปีหกปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง เห็นไหม เสียอะไรอ่ะมันไม่ได้จ่ายอะไรเลยมันไม่ได้พังอะไรด้วยซ้ำไปอ่ะ เออมันจะเก็บตรงไหนอ่ะ เออ รถไฟฟ้าเก็บอะไรเก็บอะไรเขา เออภาษีปีละครั้งอ่ะ มันก็ไม่ได้แพงนี่เขาคิดตามซีซีนี่ ถูกไหม ซีซีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเท่านั้น เออแต่น้ำมันเนี่ยคุณเก็บ ตามหัวจ่ายอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คุณเก็บภาษีตามหัวจ่ายอยู่แล้ว มันก็ชัดเจนนะครับ โอ้อย่าไปพูดมั่วซั่วนะครับเอ็ดว่านะจริง หนีออก ทางเขมรง่ายใช่ทางเขมรเนี่ยเดินข้ามยังได้เลย ไอ้ตรงไอ้ตรงที่เขาจะไปกันน่ะ เราไปส่องดูแล้วเดินข้ามไปก็ได้ข้ามอ่าข้ามที่ของชาวบ้านเขา ถ้าข้ามที่ของชาวบ้านเขามันนะมีอยู่แปลงนึงข้ามที่แล้วก็ลงห้วยนะครับลงห้วยไปหน่อยนึงข้ามขึ้นไปก็เขมรเลย แล้วก็ให้คนเขมรมารับ เขาก็ พูดง่ายๆเขา เขามี connection กับเขมรดีจะตาย เออเป็นที่ปรึกษา <laughs> โอ้โหเซ็งเลยเป็นที่ปรึกษาเขมรนะเออเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาอะไร เป็นที่ปรึกษาของมาเลเซีย เป็นไงอ่ะ อ่างงไหม มันก็สบายสิเขามี connection กันนะ เหมือนพี่เหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ พี่ข้ามไปเมื่อไหร่น้องก็ดีดีต้อนรับ อ่าจับไม่ได้แล้วไปแล้วกูลี้ไปก่อน อ่า ใช่ไหม <laughs> เออ เขากำลังรีดใช่ไหม เลือดตะปูรีดเอา กับการขึ้นภาษี ก็มีกินมีใช้ใช่ไหม มีหนี้ไปพร้อมๆกัน ก็ตามนั้นแหละ เอฟ ซี นะครับ คุณโซนิกนะครับตามนั้นเลย อ่ามันทำอะไรไม่ได้หรอก ก็คนเรามันเป็นอย่างนั้นเนาะ คือวันๆก็หลอก ไปเรื่อยๆหลอกประชาชนหลอกไปเรื่อยๆ คือถ้าถ้าเราไม่ไปเข้า เอาไปเป็นอ่า อะไรนะ เอาเข้าสู่ตลาด นะครับตลาด ตลาดหุ้นนะครับ หรือเอกชน มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แอดว่านะ ตอนนั้นเขาจะเอาไฟฟ้านะเข้าไปด้วยตอนนั้น พอดีเขาคัดค้านกันขี้แตกขี้แตนเลยเห็นไหม เออเขาไม่ให้ เปลี่ยนเป็นเอกชนไง อ่าตอนแรกก็จะเอา รัฐวิสาหกิจอะไฟการไฟฟ้าจะออกออกไปเป็น เอกชน จะให้เอกชนมาบริหารโอ้ยเขาร้องเรียนกันน่าดูเห็นไหมตอนนั้นอ่ะโอ้ถ้าออกไปเนี่ยค่าไฟบัดนี้มันไม่สักยี่สิบบาทแล้วหรือ <laughs> เออตุยกันไปแล้วอ่ะบอกตรงอ่ะ เออ ยับเยิน เห็นไหมถามหน่อยนะครับว่า ถามหน่อยนะครับว่า น้ำมันอ่ะเคยขาดทุนสักปีไหมถามหน่อยไม่มี กำไรเป็น สามสี่ หมื่นล้านแต่ละปียังมีอยู่ระยะนี้ตลอดเลย แบ่งปันหุ้นกันสบายใจเฉิบเห็นไหม มีไหม ขาดทุนไม่มี ไม่มีคำว่าขาดทุนนะผู้ถือหุ้นนี่ ยิ้มกันแป้นเลย แล้วหุ้นอ่ะตอนนั้นเขาเปิดเป็นครั้งแรกอ่ะเปิดซื้อหุ้นอ่ะ ไม่ถึงกี่นาทีเองนะหมดแล้ว <laughs> เออไม่ถึงกี่นาทีหมดแล้วซื้อหุ้นอ่ะโอ้โหไวมากโอ้โหทำไมมันขายเร็วขนาดนั้น เออ นะ ก็ดูเอาหุ้นปตท.ตอนนั้นเปิดขายหุ้นปตท.แป๊บเดียวเองหมดเลยอ่ะไม่ไม่ไม่กี่นาทีเองไม่มีแล้วหมดแล้ว เห็นไหมจบเลย ไม่เหมือนเขาจะไปเหมือนได้ไง ก็หลอกชาวบ้านเนี่ยสั้นๆเออทำตามนโยบายได้ไหมไม่ได้ จะไปทำตามนโยบายได้ยังไง เออ ก็เห็นไหมก็ดูเอาเองสิ ทุกวันนี้ยังทำไม่ได้ทุกวันนี้ ไปประกาศไอ้นี่ได้ไหม เออไปประกาศประกาศอ่า อะไรล่ะ ประกาศผลงานอ่ะเออได้ไหม <laughs> เออเขาต้อง สิ้นปีหรืออะไรสิ้นเดือนอ่ากลางปีหรืออะไรประกาศผลงาน ของรัฐบาลดูมีไหมประกาศผลงานมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างอ่ะประกาศผลงาน เออ ใช่ไหมไม่ควรเอาไว้ไทยใช่ไหมให้หนีไปเลยนะ ก็ถ้าถ้าเขาโดนตัดสินว่าว่าติดคุกเนี่ยเขาคงหนี แอดกล้าพูดได้เลย ถ้าเขาสั่งว่าสั่งให้ติดคุกอีกครั้งนะเขาก็ไป <laughs> หรือเขาจะป่วยอีกนะครับเออ เอฟ ซี ก็สังเกตไหม เออ เอฟ ซี ก็สังเกตเอาแหละ ป่วยป่วยอยู่เนี่ยพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บหายเลยเห็นไหม หายป่วยเลยตอนอยู่นั้นป่วยตลอด แล้วไอ้หมอที่รักษาโดนกันกระเจิงเห็นไหมโดนกันน่ะ เออรับผิดชอบสิ ปกป้องไง เออ ก็ มันก็ต้องไปแหละนะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตัดสินยังไงแหละนะก็ดูเอา เออใหญ่ก็ว่ามีใหญ่อีกใหญ่แค่นี้ไม่พอก็ยังมีคนใหญ่กว่านี้อีก ถ้าไม่มีอำนาจแล้ว รวยก็ไม่มีประโยชน์นะ คนเรามันต้องรวยด้วยแล้วมีอำนาจด้วย เออ ต้องมีอำนาจด้วย อ่าถ้า ถ้าขานี้ ออกทางช่องทางออกออกทางช่องทางธรรมชาติเนี่ยเอ้าน้องก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาสิ เอฟ ซี เออ น้องเขาบอกว่าจะกลับมากลับมาก็โอกาสที่จะกลับมาก็ไม่มีน่ะสิ เออไม่มีน่ะสิ เห็นไหม เออ ตอนแรกเขาบอกจะกลับมาจะกลับมากันอยู่เนี่ยนะครับ เออแต่ถ้า พี่ไปแล้วเนี่ยพี่ไปอีกรอบเนี่ยน้องก็คง ไม่มาไม่ได้แล้วนะหมดแล้ว เออใครจะมาปกป้องอ่ะ ปกป้องยากนะถึงจะเป็นใหญ่ก็จริงอยู่นะจะปกป้องยากนะเพราะมันเห็นไงมันเห็นตามตาเห็นต่อหน้าต่อตา ถ้าเกิด ถ้าเกิดอ่า พูดง่ายว่า ฝ่ายร่วมอ่ะถ้าเขาไม่เอาด้วยเนี่ยเขาถอนออกไปเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย เออรัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด รัฐไอ้พรรคร่วมอ่ะพรรคร่วมถอนตัวออกไปเนี่ยสักสองพรรคเนี่ยก็จบแล้ว <laughs> เสียงไม่ถึงแล้ว เอออยู่ไม่ได้แล้ว เพนแล้ว ลำบากอ่ะ เอฟ ซี นะ ทุกวันนี้ก็ยัง ยังไม่ได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นพรรคร่วมเยอะเกินไปไง อ่า เพราะฉะนั้นพรรคร่วมเขาก็เขาก็มีสิทธิ์มีเสียงอยู่นะเออมีมีเสียงมีสิทธิ์ เอ่อขัดขืนกันอยู่นะ แล้วยิ่ง อ่าเปลี่ยนครม.ใหม่เนี่ยนะครับโอ้โหนะ ทุกคนก็อยากจะสับกันขึ้นมาไง อ่า อยากก็สับขึ้นมาอ้าวคุณเป็นสักกี่เดือนกี่เดือนก็ว่ากันไปแล้วก็สับขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนกันขึ้นมารับตำแหน่งนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ย บันเทิงแล้วนะเจริญเจริญเถอะนะ <laughs> เออประเทศไทยเจริญนะครับ เอฟ ซี ถึงมันถึงไม่ได้ก้าวหน้ามันถึงสวัสดิการของ ของประชาชนจะไม่ค่อยดีก็เป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี อ่า ถ้าถ้าเราไม่ ไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือไม่อะไรเนี่ยกินแต่เงินเดือนกันเนี่ย เอฟ ซี แล้วก็ทำอะไรที่โปร่งใสเนี่ย จะมีเงินงบประมาณมหาศาลเลยเลี้ยงดูอ่าประชาชน นะยามแก่เฒ่านะครับแล้วก็เลี้ยงดูพวกคนจรจัดนะครับ คนที่ไม่มีที่ทำกินไม่มีอะไรเนี่ยเอาลงมาตรงเนี้ย ให้ทุกคนมีมีที่ทำกินมีนู่นนี่นั่น ใครที่ไม่มีก็เข้าไปช่วยเหลือเขานะครับมันก็จะ สังคมก็จะน่าอยู่กว่านี้เยอะ นะ อันนี้แต่ละคนเข้าไปนี่โอ้โหนะ เออน้ำลายนี่ยืดไปเลยนะหิวมาก <laughs> เออนะเอาพูดกันอย่างนั้นแหละนะเราก็พูดตรงๆอ่ะนะ เออว่ายังไงอ่ะ เออ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไง ทำยังไงได้ใช่ไหม เออรับได้ก็รับได้นะเออรับไม่ได้ก็